บ่แปลงนี่ถือว่าเป็น professional บ่อาส้มแน่เนี่ย
แบบว่าเอา
คือบ่ เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่บ่หมู่เจ้าเฮ็ดจังซี่บ่แปลงน่ะ
ถุงยาง แป้งคือเฮือนเฮาเด้อก็แบบนี้
เออ
แต่ของเฮาเอาไม้กั้น
อ๋อเขาเจ้ารวยเขาเจ้ามีเงินซื้อไม้โว้ยเขาเจ้าอันนะเขาเจ้าเอาไม้เป็นว่างไว้แม่นบ่เอาว่างไว้น้ำแตงนี่นะ
เอาไม้กั้น บ่ เครื่องเก่าเอาหมด เออไม้กั้น น้อยนึงน้อยนึง บ่หลาย
โอ้อันนั้นเขาเจ้ามีเงินซื้อไม้พี่น้องข่อยบ่มี
บ่ตอนเฮาได้ใหม่ๆเฮามักเฮาซื้อเฮาตอนเฮาใหม่
<laughs> อีหลีเด้ เอาซื้อแม่นบ่
เออตอนใหม่ๆมัน
ได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ว่าอั่นเขาเจ้าเบิดสวนน่ะหลายพันหลายหมื่นถ้าข้างในน่ะเบิด20,000 ยูโร
เออ บ่เฮาบ่ฮอด บ่เฮาบ่ฮอดเฮาบ่ฮอดเฮาซื้อหินสำหรับขอบนี่เฮา
พ่อใหญ่หนึ่งอะนะ อืม
ซื้อโอ้เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเฮาบ่มีบ่อนจอดรถแบบนี้ถ้าจอดแบบนี้มันก็สำบายเฮา
เออ
ต้องเอาโล่ไปเข็นเอาหยังโอ้ย
อืมโอ
ยุ่งยากหยัง
้แต่นะ
ใส่รถยามใดใส่อิฐ
อืมอืม
หนักคือหยังนี่
เออเออ
เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนสวนตอนนี้เจ้า
อืม
ผู้นั้นบอกว่าเอาหยังเอาหมดเด้อ
เออ
เขาก็เอาหมดแล้ว
อืม
พอคนใหม่เขาเจ้ามา
เออ
แต่นี่คนใหม่เขาเจ้าเอาสวนเฮาเนี่ยโปที่น่ะ
เออ เออ
คนใหม่เขาเจ้า
เขาจะบ่สบายเลยบ่
มีเงินคุณผู้นี่ผู้ใหม่เนี่ยมันเขาเจ้าบ่ลงเขาเจ้ามี หยังเขาเจ้าเรื่องเฮ็ดสวนในทีวี
เออ
ชั้นสอง
เฮ็ดสวนในทีวีชั้นสองหมายถึงอิหยัง
เออโคเออแบบว่าเว้าเรื่องสวน
อ๋อ
ปลูกผักปลูกหยังนี่ชั้นสอง
อืม
ทีวีชั้นสองฝรั่งนี่
หมายถึงมาช่องที่สองหั่นบ่
เออช่องสองไหมตอนเช้า6
โอ้ยเบาข่อยงง <laughs> เบาในทีวีชั้นสอง
โมงเช้า เออเอาห้อง ยังบอกว่าลืมภาษาลืมภาษา
<laughs> เว้าเรื่อง สวนในทีวีชั้นสอง
J'ai dit qu'il occupait le mec คนเว้าเรื่องสวนเรื่องหยังนะ
อ๋อ
เขาเจ้าไปเอาสวนอยู่นั่นน้อยๆน่ะ
อืมเอาเพื่อที่สิให้ได้เว้าในทีวีแล้วก็เฮ็ดไปจั่งซี้แม่นบ่
จักบ่ เฮาบ่ฮู้เขาเจ้าขอจังได๋เฮาก็บ่ฮู้
อืมอืม
ขอบึดเดียวเขาเจ้าได้ละ
ขอบึดเดียวเฮาขอ 4ปี
เออ คนมีเส้นเขาเจ้ามีเขามีเส้นเขาเจ้ามีเส้น
มีเส้นเอาจริงๆแล้ว คนที่เขาดูแลสวนน่ะบ่แม่นคนที่เจ้าหน้าที่ที่พาชมสวนมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็บอกได้ว่า
อืม
ประชาสัมพันธ์ให้เด้อเด้อใครอยากได้สวน
เอ้า
เออ นี่
นี่หยัง
ก็เลยแบบว่าโอเคเดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิป
โอ้ อืม
เออเดี๋ยวสิไปเว้าเรื่องสวนหลายๆ
เห็นว่าอยู่สวนอยู่นี่เขาเจ้าสิปิดสวนแล้วไป
ก็คือเว้าจั่งซั้นข้อยฮอดต่อมา
บ่ฮู้บางเทื่อมันมีสวนเขาเจ้าปิดเขาเจ้าส่งไปพุ่นเพราะ ย้อนหยังเราก็บ่ฮู้มันบอกว่าอยู่แถวนี้มันมีเขาเจ้าปิดสวนหน่อยหนึ่งเขาเจ้าส่งคนไปทางพุ่น
ไปเขาเจ้าฮอดแต่อั่นเฮ็ดอันเฮ็ดลีนใหม่ขึ้นหว่างปี 2018นะ
บ่ มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งต้องมีกระแจเข้าสวน
บ่
แต่น่าไปแล้วเขาพาไปแต่เขาเข้าบ่ได้อยู่ข้างนอกแล้วแต่อยู่บ่อนนั้นเขาเจ้าดี
อืม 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 อ๋อเขาจะปิดหม้องนี้แล้วต้อนคนไปพู้นบ่
บ่ อยู่เบื้องนั้นก็มีเด้
อืม
ก็ฮู้บ่เบื้องทางมันมีก็มีสวนกัน
รู้อยู่ว่าแถวนี้บริเวณเนี่ยมีสวนหลายอยู่ตามเมือง
มี มีสลาย เออ
อันเนี้ยมันมีหลาย
นะอยู่เบื้องนี้แล้วเบื้องนั้นมันมีตัวนั้น
อืม คล้ายๆกันนี่ล่ะอืม
อ่า อยู่นี่ก็เสียดายมันติดถนน
บ่มันดีแล้วเฮาสิได้อัน
เอาของ
คนไปคนมาเฮาสิได้เห็น
เอาบ่
<laughs>
ใบแพ้วเดี๋ยว
เอามาเดี๋ยวสิแลกกันแพ้วกับชะพู
หมดแล้วตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วคือกัน
สวนเก่าสวนเก่าเจ้าเอาไปเขาเจ้าไถหมดออกเลย
เออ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 
ไปผักแพ้วผักแพ้วหน้าหนาวตายยามร้อนขึ้นมาเอง
อีหลี
อีหลี ลองเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่านึกว่าอันมันยามหนาวนี่เอาเข้าบ้านยามร้อนเอาออก
ผักแพ้วเด้อผักแพ้วเด้อบ่เป็นหยัง
เออ บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังไปนอกไปนอก
นึก
เคยปลูกแล้ว
มันเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าออก มันกลายเป็นว่ามันเน่าอะแหม
บ่เป็นหยัง
มันเน่าตาย
แต่อย่าให้
แต่ว่าปลูกเป็นอยู่
อย่าให้หิมะมันอยู่ใน
ในกระถาง ได้ไงเข้าใจแล้ว
ขนาดบักนาวก็ยังอยู่ต้นอยู่
เพราะว่า
ข้างนอกได้
เพราะว่าเพาะเป็นอยู่ผักแพ้วอ่ะจุ่มน้ำ
เพราะ จุ่มน้ำแล้วไปหาออก
เออจุ่มน้ำหากออก
ตอนหน้านั้นเพิ่นเอาให้เฮาเอาไปปลูกสวนขึ้นมา2 ปีแล้วตอนนี้เปลี่ยนสวนแล้วเอาให้เขาเจ้าคนเขาเจ้าก็ปลูก
เมืองไหนเมืองไหนเมืองไหนอันคนมี
ทีนี้
คนมีความรู้ในการปลูกผักคุยกันเนี่ยคอยปีแรก <laughs> 3 ปี
เอาก็บ่มีหยังกับหน้าก็คุยเรื่องผักกัน
เออเออ
บอกเพิ่นไปเมืองไทยก็เอาอันนี้มาให้แน่อันนั้น
เออมาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกัน
ว่ามักสวนมักหยังมักต้นไม้นั่น
อืมเออเออแม่นแม่น
มีบ่มีดอกไม้ตัวนี้
บ่ค่ะ
เอาวะ
อันดอกไม้มีอยู่อันซองหนึงก็เจ้าแถมมาให้ตอนซื้อในผักว่าสิปลูกอยู่ แต่ว่าสิปลูกหน่อยนึง
ที่ต้นดอกต้นกุหลาบเอากุหลาบมาเสียบเขาเลย
มันสิบ่เปียงเนี่ยที่อันปลูกหมักพริกหมักเขียเฮาติ
บ่เสียบใกล้ๆหัวนี่
โอ้เป็น
ให้มันออกแล้วมันบ่
อืม
ให้
ใกล้ๆหัวนี่มันควรสิปลูกเป็นหมักไอ้แตงกวาเพราะว่าแตงกวาสิได้ธาตุไปน้ำมูนี่นะ
แต่กลัวมันก็
ลงแตงกวาไปเมื่อกี้นี่
พอดีกับตอนคนมาเบิ่งสวนล่ะ
เว้ยแกว่าสิเด็ดไปดดดรอดจงไปให้คอยอยู่ข้างในจะเอาข้างนอก
ดีดีดี
เนี่ยถ้าเซเลเลกุ้งกุ้งเบอร์นะพวกเนี่ยกุ้งกุ้งเบอร์เนี่ยพร้อมแล้วพร้อมให้รัก
เขาเพาะอะไรยังเสียมีบ่
เว้ยนี่พักซี่นี่
มีบ่
นั่นน่ะไม่ใกล้ไปวังนั้นเนาะเทิบไปอีก1 เมตรน่ะกับพักซี่แล้ว อันเฮาตาลงมานี่
อาหากระลง
เออเฮา
เฮาลงโดนแล้วเฮาเอาลงโดนแล้วกำลังเป็นต้นอยู่น้อยๆต้นน้อย
ก็เฮาจะได้สวนเนาะแต่มันก็หนาวค่ะ
ๆว่าเฮาไปนะครับ
เออค่ะ
มื้อหน้ามีหยังส่งข้อความหากันนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ คุณโก้กับคุณน้อง
วันหน้าเสี่ยวเลื่อยมาตัด
ขอบคุณค่ะ
ต้นไม้ให้
โอ้โอ้ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมจ้าสวัสดีจ้า
ใจได้เจอกบ
จ้าจ้า
สงสัยเป็นน้องเฮาซ้ำ
ค่ะ
จักปีเลย
46 ปี
มื้อหน้าเด้อน้องสาว
โอเคค่ะ
พ่อโก้58ละ
58 ปี <laughs> ว่าหยังเอิ้น
พี่เรียกพี่
เอิ้นพี่กบก็ได้
<laughs> น้องกบดีกว่า
ค่ะ
เอาสวัสดีนะครับ
ค่ะโชคดีจ้าบ๊ายบายจ้า
แฟนชื่อหยังกบ
ค่ะ
แฟนชื่อหยัง
แฟนชื่อว่าชองเปีย
ชอมเปียโอเค
อืม
โอเค บอกทางสบายดีแล้ว
ค่ะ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 
ดีใจได้รู้จัก
จ้าจ้าสวัสดีจ้าจ้า จ้า